ใครกำลังมาหาทาวน์โฮมฟังก์ชันหลากหลายนะครับ ซึ่งสามารถใช้เป็นโฮมออฟฟิศก็ได้นะครับ เป็นออฟฟิศก็ได้ หรือพักอาศัยเลยก็ได้นะครับ แถมดีไซน์สวยสามารถทำเป็นคาเฟ่อีกต่างหากนะครับ ไม่อยากให้พลาดคลิปนี้ครับ ตอนนี้พาทุกคนอยู่ที่โครงการ Private Nirvana MATII นะครับ ตัวโครงการเองเนี่ยตั้งอยู่บนถนนลาดปลาเค้าครับ รูปแบบบ้านในโครงการจะมีอยู่รูปแบบเดียวนะครับที่เรียกว่า URBAN HOME ครับ โดยดีไซน์ของบ้านนะครับจะมีอยู่ สี่ ชั้นครึ่งนะครับ โดยชั้นหนึ่งเองเนี่ยจะเป็นโซน parking นะครับสามารถจอดรถได้ แปด คันด้วยกันนะครับ พร้อมส่วน service นะครับ มีห้อง maid ห้องน้ำ maid นะครับ แล้วก็โซนซักล้างด้านหลังครับ ส่วนบริเวณชั้นสองนะครับก็เป็นส่วนออฟฟิศหลักนะครับหรือโซนทำงานหลักของบ้านหลังนี้ครับ ซึ่งเราสามารถใช้เป็นออฟฟิศก็ได้นะครับ หรือประยุกต์ใช้เป็นคาเฟ่หรือร้านอาหารก็ได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนสองชั้นด้านบนนะครับก็เป็นโซน resident ของบ้านหลังนี้ครับซึ่งให้ความรู้สึกของบ้านเดี่ยว สอง ชั้นครับ ดีไซน์ facade ของบ้านจะแบ่งค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าด้านล่างเป็นฟังก์ชันทำงานและด้านบนเป็นฟังก์ชันพักอยู่อาศัยครับ โดย facade ชั้นสองนะครับจะใช้กระจกแนวยาวนะครับเพื่อรับแสงข้างนอกเข้าไปนะครับให้ดูทันสมัยดู modern ขึ้นนะครับ ส่วนด้านบนเองซึ่งเป็นโซนพักอาศัยก็จะมีดีไซน์ facade ที่ต่างออกไปครับ โดยดีไซน์เป็นระแนงลายไม้สีน้ำตาลนะครับลักษณะไม้เพิ่มความอบอุ่นให้กับตัวบ้านครับ ซึ่งระแนงตัวนี้นะครับก็เพิ่ม privacy กับโซนด้านบนด้วยครับ จะเห็นว่าเมื่อเข้ามานะครับโครงการจะดูสะอาดตามากนะครับ เนื่องจากสายไฟของโครงการเนี่ยเอาเป็นระบบลงดินหมดแล้วครับ มาดูพื้นที่ส่วนแรกของบ้านกันเลยนะครับคือลานจอดรถนั่นเองครับโฮมออฟฟิศส่วนใหญ่ปัญหาก็คือว่าพื้นที่จอดรถน้อยนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยแม้ทำออฟฟิศนะครับมีพนักงานมาทำงานแต่ก็ไม่สามารถมีที่จอดรถได้ครับ แต่สำหรับโครงการนี้นะครับพื้นที่จอดรถข้างในบ้านเนี่ยมีทั้งหมด แปด คันด้วยกันครับ นอกจากนี้นะครับบริเวณรอบนอกเนี่ยสามารถจอดรถได้อีก สี่สิบห้า คันครับ ดังนั้นนะครับลูกค้าที่มาหรือว่าพนักงานเองนะครับก็สามารถใช้พื้นที่จอดรถบริเวณรอบนอกได้ครับ ที่ฟุกอยู่ตรงนี้นะครับคือประตูทางเข้าหน้าบ้านนะครับเราสามารถเปิดประตูแล้วก็เดินขึ้นชั้นสองครับซึ่งเป็นโซนออฟฟิศหลักหรือโซนทำงานหลักของบ้านได้เลยครับ และจากลานจอดรถเองนะครับเมื่อจอดรถเสร็จแล้วนะครับเราสามารถเดินเข้าบันไดนะครับขึ้นไปชั้นสองของอาคารได้เลยครับบริเวณลานจอดรถนะครับจะมีอีกหนึ่งห้อง maid พร้อมห้องน้ำนะครับซึ่งห้องนี้เองเนี่ยถ้าไม่มี maid นะครับเราก็สามารถประยุกต์ใช้เป็นห้องเก็บของอีกหนึ่งห้องของบ้านได้เลยครับโซนถัดเข้ามาเป็นบริเวณหน้าลิฟต์นะครับซึ่งลูกค้านะครับก็สามารถใช้ลิฟต์ตัวนี้ขึ้นไปบริเวณชั้นสองนะครับซึ่งเป็นบริเวณออฟฟิศหลักของบ้านนะครับและเจ้าของบ้านเองเนี่ยก็สามารถขึ้นไปชั้นสามชั้นสี่นะครับซึ่งเป็นโซน living ของบ้านได้เลยครับซึ่งเราสามารถกำหนดการเข้าถึงของลิฟต์ได้นะครับว่าคนในบ้านเนี่ยเจ้าของบ้านเท่านั้นนะครับที่สามารถขึ้นไปชั้นบนได้นะครับถัดเข้ามาด้านในของลานจอดรถนะครับก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวอีกโซนหนึ่งของบ้านนะครับซึ่งโครงการก็เตรียมต้นไม้บางส่วนไว้ให้เราแล้วนะครับแล้วก็เตรียมพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้ไว้ให้แล้วด้วยนะครับเราสามารถปลูกต้นไม้เพิ่มเติมเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบ้านครับนอกจากนี้นะครับบริเวณด้านหลังบ้านเองเนี่ยถือว่าเป็นโซน service อีกโซนหนึ่งของบ้านนะครับจากห้อง maid เข้ามาเนี่ยมาสู่ด้านหลังบ้านเนี่ยครับก็สามารถตากผ้าซักผ้านะครับล้างจานทำอาหารโซนนี้ได้ครับซึ่งบริเวณนี้เองเนี่ยนะครับโครงการได้เตรียมเคาน์เตอร์ขนาดเล็กมาให้อีกหนึ่งอันนะครับซึ่งด้านใต้เนี่ยสามารถใส่เครื่องซักผ้าได้ครับแล้วก็เราสามารถเพิ่มเติมมีเตาแก๊สนะครับซิงค์ล้างจานเข้าไปได้นะครับบริเวณนี้นอกจากนี้ที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับบ้านยุคใหม่นะครับซึ่งหลายๆคนหันมาใช้รถไฟฟ้ากันมากขึ้นครับทางโครงการเองนะครับก็เตรียม junction ไว้สองจุดนะครับเป็นไฟสามเฟส สามสิบทับร้อยเตรียมไว้ให้ครับ ตอนนี้พวกพาทุกคนขึ้นมาอยู่ชั้น สอง ของตัวบ้านแล้วนะครับ ซึ่งชั้นสองเนี่ยจะเป็นโซนออฟฟิศหลักของบ้านนะครับ และจากโถงบันไดตรงนี้นะครับเราสามารถขึ้นไปชั้น สาม ชั้น สี่ ซึ่งเป็นโซน resident ของบ้านหลังนี้ได้ครับ ส่วนทางซ้ายมือของฟุกเนี่ยก็จะเป็นออฟฟิศหลักนะครับของบ้านหลังนี้ ดีไซน์ที่น่าสนใจของบ้านอีกอย่างคือบริเวณโถงบันไดที่ฟุกอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจากบันไดเนี่ยนะครับ สามารถเข้าจากลานจอดรถนะครับบริเวณหน้าบ้านเองก็ตามนะครับขึ้นจากชั้นล่างเองเนี่ยขึ้นไปสู่ชั้นบนของตัวอาคารครับทาวน์โฮมปกตินะครับบ้านทุกหลังจะติดติดกันใช่ไหมครับดังนั้นมีโอกาสที่เกิดเสียงรบกวนนะครับจากบ้านเพื่อนบ้านเข้ามาที่ตัวอาคารของเราได้ครับพอดีไซน์เป็นบันไดลักษณะนี้นะครับก็จะมี gap นะครับระหว่างกำแพงของบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยกับกำแพงฟังก์ชันทำงานของเรานะครับแล้วก็ฟังก์ชันด้านบนของเราเนี่ยแยกขาดจากกันครับซึ่งเพิ่ม privacy ป้องกันเสียงรบกวนจากเพื่อนบ้านได้ครับบริเวณชั้นสองของบ้านนะครับตัวนี้เป็น open plan ซึ่งเราสามารถทำเป็นออฟฟิศหรือว่าทำเป็นคาเฟ่ก็ได้ตามบ้านตัวอย่างที่เขาทำให้ดูนะครับซึ่งตรงนี้นะครับทำเป็นลักษณะ double volume ครับก็จะโล่งโปร่งกว่าพื้นที่ส่วนอื่นของบ้านครับแถมด้านหลังเองนะครับถัดไปเนี่ยจะมีชั้นลอยนะครับซึ่งเป็นกระจกนะครับตรงด้านบนเองเนี่ยสามารถทำเป็นห้องประชุมก็ได้นะครับหรือว่าทำเป็นโซนดูหนังฟังเพลงต่างๆก็ได้เป็นฟังก์ชันพิเศษขึ้นมาอีกห้องได้เลยครับและถ้าใครทำเป็นบ้านพักอาศัยอย่างเดียวนะครับตัวชั้นสองเองเนี่ยจะเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นโซน living room ครับโซนสันทนาการขนาดใหญ่หรือบริเวณรองรับแขกก็ได้นะครับ พาทุกคนมาดูการจัดห้องอีกแบบนะครับตัวบ้านตัวอย่างเองเนี่ยโครงการจัดหลายแบบมากนะครับทั้งลักษณะของออฟฟิศก็ตามนะครับหรือตรงห้องนี้เองก็ตามเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นคาเฟ่นะครับเป็นร้านกาแฟนะครับก็สามารถจัดพื้นที่ได้อย่างเยอะมากๆนะครับสามารถจัดโต๊ะได้เยอะนะครับชั้นลอยเองก็จัดเป็นอีกฟังก์ชันอีกโต๊ะโซนหนึ่งก็ได้นะครับนอกจากความพิเศษของการดีไซน์ชั้นลอยที่เห็นแล้วนะครับฝั่งนี้เองนะครับด้านหน้าอาคารเนี่ยก็เป็นช่องเปิดขนาดใหญ่นะครับสูงตั้งแต่พื้นเนี่ยจรดฝ้าเพดานเลยครับในกรณีทำเป็นออฟฟิศเนี่ยนะครับต้องบอกว่าตรงนี้เองเนี่ยจะรับช่องแสงครับห้องจะดูไม่อึดอัดโปร่งโล่งสบายมากๆครับและเช่นเดียวกันนะครับถ้าทำเป็นร้านกาแฟอย่างที่เห็นเนี่ยก็เพิ่มความน่าสนใจของพื้นที่ของร้านกาแฟได้ดีมากๆเช่นเดียวกันครับซึ่งชั้นสองนะครับก็มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องลักษณะของ powder room นะครับก็จะมีแค่โถสุขภัณฑ์แล้วก็อ่างล้างหน้ามาให้นะครับและเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวกับบ้านและช่องแสงนะครับด้านหลังเองเนี่ยก็เปิดเป็นระเบียงได้นะครับสามารถปลูกต้นไม้ได้เช่นเดียวกันครับจากชั้นสองนะครับเดินบันไดขึ้นมาก็จะพบชั้นลอยบริเวณนี้นะครับตรงนี้เองเนี่ยสามารถทำห้องประชุมก็ได้นะครับโซนออฟฟิศเพิ่มเติมก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งโต๊ะผู้บริหารก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือแม้เป็นคาเฟ่ก็ทำเป็นห้องพิเศษห้องประชุมพิเศษก็ทำได้นะครับความพิเศษของห้องนี้คือด้านหลังฟุกเนี่ยนะครับก็จะเป็นกระจกขนาดใหญ่นะครับซึ่งสามารถมองลงไปนะครับเห็นคาเฟ่ด้านล่างหรือโซนทำงานด้านล่างนะครับถ้าเราทำบ้านนี้เป็นบ้านพักอาศัยอย่างเดียวนะครับโซนข้างล่างเนี่ยอาจจะเป็น living room ใช่ไหมครับเราก็สามารถใช้ห้องนี้เป็นห้องฟังก์ชันพิเศษนะครับห้องกิจกรรมพิเศษซึ่งเราสามารถ connect กันได้นะครับกับข้างล่างส่วนด้านหลังเองเนี่ยนะครับก็เป็นกระจกยาวตลอดแนวนะครับให้แสงธรรมชาติเข้ามาครับจากชั้นลอยนะครับตรงนี้เองเนี่ยทางซ้ายมือก็จะมีประตูสีน้ำตาลนะครับตรงนี้เป็นประตูเหล็กนะครับด้านบนเนี่ยสามารถขึ้นไปชั้นสองชั้นสามซึ่งเป็นโซนพักอาศัยของบ้านได้ครับ พาทุกคนมาอยู่โซนชั้นสามของบ้านนะครับโซนนี้เป็นโซน resident หรือโซนพักอาศัยของเจ้าของบ้านนั่นเองนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยโครงการออกแบบเป็น Open Plan ใหญ่ๆนะครับก็สามารถทำฟังก์ชันต่างๆได้เลยนะครับสามารถออกแบบเป็นห้องต่างๆนะครับหรือว่าเปิดเป็นห้องโล่งๆอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างในบ้านตัวอย่างเองเนี่ยโครงการออกแบบโซนที่ฟุกอยู่ตรงนี้นะครับเป็นโซน dining room นะครับวางโต๊ะอาหารขนาดใหญ่นะครับสามารถวางเก้าอี้ได้หกที่นั่งสบายๆนะครับถัดมานะครับเป็นส่วนด้านหน้าของบ้านเนี่ยโครงการทำเป็นโซน living room นะครับก็สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่สองฝั่งเป็น L shape อย่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็โต๊ะกลางเนี่ยถือว่าใหญ่มากๆนะครับ ตรงนี้เองนะครับถัดไปด้านซ้ายมือของฟุกเนี่ยก็เป็นช่องเปิดขนาดใหญ่นะครับไปด้านหน้าของตัวอาคารนะครับซึ่งเราสามารถปลูกต้นไม้เป็นต้นไม้แนวตั้งก็ได้หรือว่ากระถางต่างๆได้นะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบ้านครับแต่ที่บอกครับโครงการต้องการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้บ้านมากที่สุดนะครับตรงนี้เองเนี่ยฝั่งด้านข้างของ living room เนี่ยครับก็เป็นช่องเปิดครับซึ่งเห็นคอร์ดตรงกลางของบ้านนะครับ พาทุกคนมาโซน outdoor ของบ้านบ้างนะครับโซนนี้เป็นคอร์ดของบ้านหลังนี้นะครับตัวโครงการเองเนี่ยเจาะเป็นคอร์ดตรงนี้นะครับสามารถปลูกต้นไม้เนี่ยสูงทะลุจากชั้น สาม ขึ้นไปชั้น สี่ ได้เลยนะครับเป็นการเชื่อม space กันระหว่าง สอง ชั้นนะครับไม่ว่าจาก living room เองนะครับโถงบันไดหรือว่าห้องด้านบนเองก็ตามนะครับโครงการพยายามเจาะช่องเปิดขนาดใหญ่เพื่อใช้ประโยชน์จากคอร์ดตรงกลางได้เต็มที่ให้มากที่สุดนะครับก็สามารถรับแสงจากคอร์ดตรงนี้ได้นะครับสามารถเห็นวิวจากคอร์ดตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับถ้าใครใช้บ้านหลังนี้ทำโฮมออฟฟิศหรือที่พักอาศัยนะครับชั้นนี้เองก็สามารถทำเป็น living room โซน dining room อย่างที่เห็นได้เลยนะครับแต่ถ้าใครใช้บ้านทั้งหลังนะครับทำเป็นออฟฟิศก็สามารถใช้โซนห้องนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งห้องทำงานห้องใหญ่ๆอีกห้องได้เลยครับบริเวณด้านหลังของชั้น สาม เองเนี่ยนะครับก็สามารถทำเป็นห้องครัวอีกห้องนึงนะครับนอกจากบริเวณครัวไทยชั้นล่างโซน service แล้วนะครับตรงนี้เองเนี่ยโครงการทำเป็นบ้านตัวอย่างนะครับทำเป็นลักษณะของ U shape เตรียมไว้ให้นะครับด้านหลังฟุกนะครับก็มีช่องเปิดนะครับรับแสงจากภายนอกเข้ามาบริเวณห้องครัวได้ด้วยครับชั้น สาม เองนะครับมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับแต่ห้องนี้จะเป็นลักษณะของ powder room นะครับจะเป็นเคาน์เตอร์ยาวๆนะครับพร้อมอ่างล้างหน้าและก็กระจกบานยาวๆเต็มผนังตรงนี้นะครับแล้วก็โถสุขภัณฑ์ฝั่งนี้พร้อมชั้นวางของครับ แต่ที่น่าสนใจอย่างครับโครงการต้องการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเข้ามาทุกโซนของบ้านนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็มีการเจาะช่องเปิดขนาดใหญ่ครับด้านนอกเนี่ยก็สามารถเปิดประตูออกไปนะครับปลูกต้นไม้นะครับอาจทำเป็นสวนแนวตั้งก็ได้หรือวางเป็นกระถางน่ารักน่ารักก็ได้ครับเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ทุกโซนของบ้านครับเดินขึ้นบันไดมานะครับตรงนี้ก็มีชานพักบันไดซึ่งสามารถทำเป็นห้องพระก็ได้นะครับหรือว่าตามบ้านตัวอย่างหลังนี้เองนะครับทำเป็นโซนนั่งเล่นนะครับตรงนี้ก็สามารถเห็นวิวของคอร์ดตรงกลางของบ้านได้ครับมาถึงห้องด้านหน้าของบ้านนะครับห้องนี้ถือว่าเป็น master bedroom ของบ้านหลังนี้เลยทีเดียวครับ ตรงห้องเองนะครับกว้างมากๆนะครับสังเกตได้ว่าเตียงหกฟุตที่วางตรงนี้นะครับเลยมีพื้นที่เดินรอบเตียงได้อย่างสบายๆนะครับจุดที่เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของห้องนี้นะครับคือฝั่งนี้นะครับตรงนี้นี่เองเนี่ยจะเป็นช่องเปิดขนาดใหญ่นะครับสามารถมองมาเห็นสวนหรือ courtyard ตรงกลางของบ้านได้ครับอย่างที่บอกนะครับว่าห้องนี้ค่อนข้างกว้างมากๆนะครับพื้นที่เดินรอบๆเตียงเนี่ยเยอะจริงๆนะครับบริเวณที่ฟุกนั่งอยู่เนี่ยอยู่ระหว่างเตียงแล้วก็ช่องเปิดหน้าบ้านนะครับตรงนี้สามารถทำเป็นโซนนั่งเล่นอีกโซนนะครับวางหมอนอิงครับวางเก้าอี้นอนสบายๆนะครับอีกโซนหนึ่งนั่งอ่านหนังสือแล้วก็ดูทีวีตรงนี้ได้เลยครับนอกจากช่องเปิดที่เห็นบริเวณสวนของบ้านแล้วนะครับตรงด้านหลังฟุกเองเนี่ยนะครับก็เป็นช่องเปิดขนาดใหญ่อีกฝั่งหนึ่งนะครับมองเห็นบริเวณหน้าบ้านได้ครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยสามารถวางสวนแนวตั้งครับเป็นไม้เลื้อยก็ได้นะครับหรือจัดเป็นสวนเล็กๆนะครับด้านนอกก็ได้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบ้านครับและยังเพิ่มช่องแสงให้กับห้องห้องนี้ด้วยครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้สามารถทำเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะครับยาวตลอดผนังฝั่งนี้ได้เลยนะครับตรงด้านถัดไปนะครับก็สามารถทำเป็นโซนแต่งหน้านะครับเป็นเคาน์เตอร์แต่งหน้าได้แล้วก็ห้องน้ำนะครับก็อยู่ด้านซ้ายมือฟุกตรงนี้ครับ เพื่อความเป็นสัดเป็นส่วนนะครับเราก็สามารถทำประตูเป็นบานสไลด์อย่างนี้ได้นะครับกั้นระหว่างโซนห้องน้ำโซนแต่งหน้ากับโซนบริเวณห้องนอนได้เลยครับห้องน้ำของห้องนี้ก็ถือว่ากว้างมากเลยทีเดียวนะครับบริเวณที่ฟุกอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นเคาน์เตอร์ใหญ่ๆเลยเคาน์เตอร์หนึ่งนะครับมาพร้อมซิงค์ล้างหน้า แล้วก็กระจกยาวตลอดแนวนี้นะครับโถสุขภัณฑ์อยู่ฝั่งนี้และด้านหลังฟุกนะครับกั้นเป็นพื้นที่โซนเปียกให้เรียบร้อยครับพร้อม rain shower ครับ มาสู่ห้องสุดท้ายของบ้านหลังนี้แล้วนะครับห้องนี้เองเป็นอีกหนึ่งห้องนอนที่อยู่ชั้น สี่ ของบ้านครับตรงนี้นะครับเป็นห้องที่อยู่โซนด้านหลังของบ้านนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็ทำเป็นช่องเปิดนะครับเพิ่มแสงสว่างเข้ามาในห้องหลังนี้ได้เลยนะครับสำหรับห้องตัวอย่างนะครับโครงการแต่งห้องนี้เป็นแนวเท่ๆหน่อยครับสายผู้ชายเป็นแมนนิดนึงนะครับก็เป็นโทนสีดำสีน้ำตาลครับจากผนังฝั่งนี้นะครับตัวห้องตัวอย่างเนี่ยทำเป็นโซนทำงานมีเก้าอี้ทำงานให้นะครับหรือเราก็สามารถติดตรงนี้เป็นทีวีชั้นวางทีวีได้เหมือนกันนะครับและเพื่อดึงแสงและพื้นที่สีเขียวเข้ามาในห้องนี้นะครับตัวโครงการเองเนี่ยก็เจาะช่องเปิดขนาดใหญ่นะครับซึ่งสามารถเปิดออกไปเห็นระเบียงข้างนอกได้ครับก็สามารถปลูกต้นไม้นะครับทำเป็นไม้กระถางหรือว่าทำเป็นสวนเล็กๆนะครับด้านหลังห้องได้เลยครับส่วนฟังก์ชันตู้เสื้อผ้านะครับโซนแต่งหน้าแล้วก็ห้องน้ำจะใกล้เคียงกับ master bedroom ครับตรงนี้ทำเป็นตู้เสื้อผ้าตลอดแนวยาวของผนังนะครับแล้วก็มีโซนแต่งหน้าด้านหลังฟุกนะครับส่วนฝั่งนี้ก็เป็นห้องน้ำของห้องนี้ครับห้องน้ำในห้องนอนนี้นะครับฟังก์ชันครบเช่นเคยครับมีอ่างล้างหน้าเตรียมไว้ให้นะครับด้านหลังฟุกเองมีกระจกบานใหญ่นะครับยาวตลอดผนังฝั่งนี้นะครับแล้วก็โถสุขภัณฑ์ครับส่วนอีกฝั่งนะครับก็กั้นเป็นกระจกนะครับแยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยครับพร้อม rain shower ตอนนี้พาทุกคนดูบ้านตัวอย่างครบแล้วนะครับใครสนใจห้องไหนหรือชอบแนวไหนหรือมีไอเดียแต่งห้องยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับบ้านตัวอย่างในโครงการตกแต่งหลากหลายสไตล์มากนะครับบางหลังแต่งเป็นคาเฟ่ชั้นล่างนะครับและชั้นบนเป็นที่พักอาศัยหรือบางหลังเนี่ยแต่งเป็นโฮมออฟฟิศทั้งหมดเลยก็มีนะครับก็สามารถเข้ามาดูตัวอย่างจริงๆในโครงการได้ว่าจะมีไอเดียอะไรแต่งบ้านได้บ้างนะครับบ้านหลังนี้สามารถทำเป็นบ้านพักอาศัยทั้งหลังเลยก็ได้นะครับเราเปลี่ยนฟังก์ชันจากชั้น สอง ที่เคยเป็นออฟฟิศนะครับหรือว่าเป็นคาเฟ่เนี่ยให้กลายเป็นห้อง living room ห้อง dining room นะครับขนาดใหญ่ก็ได้นะครับปรับฟังก์ชันอื่นๆให้เหมาะสมเพิ่มขึ้นได้ชั้นลอยก็จะปรับเป็นห้อง home theater ห้องอ่านหนังสือก็ได้เช่นเดียวกันครับส่วนชั้น สาม เองเนี่ยอาจจะประยุกต์เป็นห้องนอนอีกห้องนะครับหรือฟังก์ชันอื่นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับหรือส่วนใครที่ทำเป็นโฮมออฟฟิศนะครับก็พอเห็นไอเดียอยู่แล้วนะว่าชั้นล่างเองเนี่ยสามารถแต่งได้หลากหลายรูปแบบครับเนื่องจาก space เนี่ยมันสวยอยู่แล้วทำเป็นคาเฟ่ก็ได้นะครับหรือทำเป็นออฟฟิศให้คนมาทำงานก็ได้ครับในขณะที่ สอง ชั้นบนเนี่ยทำเป็นที่พักอาศัยครับและสุดท้ายนะครับเราก็สามารถทำทั้งหลังเนี่ยเป็นออฟฟิศก็ได้เช่นเดียวกันครับเนื่องจากว่าผนังของบ้านเองเนี่ยเป็นก่ออิฐฉาบปูนนะครับเราก็สามารถทุบผนังห้องเนี่ยเชื่อมต่อห้องนอน สอง ห้องเข้าด้วยกันทำเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ก็ได้นะครับถ้าดูโครงการโซนลาดปลาเค้าเองเนี่ยจะหาโฮมออฟฟิศเทียบกับโครงการนี้ค่อนข้างยากครับแต่ถ้าไปเทียบกับพื้นที่ใกล้เคียงอย่างเลียบด่วนรามอินทรานะครับจะพบว่าราคาเดียวกันเนี่ยนะครับโครงการนี้จะมีพื้นที่ใช้สอยมากกว่ามากๆครับซึ่งผมมองว่าการทำงานในปัจจุบันหรือโฮมออฟฟิศเนี่ยตัว location เองอาจจะไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นนะครับดังนั้นนะครับถ้าเราใช้เงินที่เท่ากันแต่ได้พื้นที่ใช้สอยมากกว่าฟังก์ชันดีกว่าเนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าครับและถ้าใครสนใจโครงการนี้นะครับอยากเข้าไปชมโครงการจริงๆและอยากรับโปรโมชั่นเพิ่มเติมพิเศษจาก Real Estate Pro นะครับก็สามารถทัก inbox มาคุยหรือโทรมาในเบอร์ใต้คลิปนี้ได้ครับเช่นเคยนะครับใครมีอสังหามือหนึ่งมือสองนะครับอยากให้ทำการตลาดให้ก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันครับแล้วเจอกันใหม่อสังหานะครับสวัสดีครับ